พระเยซูคือผู้ใดตอนที่หนึ่งชาวเมืองนาซาเรสชาวยิวเชื่อว่าพระผู้ช่วยซึ่งพระเจ้าจะส่งมาให้นั้นคือพระมาซีหาผู้ซึ่งเป็นกษัตริย์แห่งชัยชนะผู้พร้อมที่จะปลดปล่อยให้พวกเขาเป็นอิสระจากการปกครองของรัฐบาลโรมัน และสิ่งสุดท้ายที่พวกเขาจะหวังที่จะได้รับจากพระมาสีหานั้นผู้ที่พวกเขารอคอยคือการปฏิบัติและการทนทุกข์แทนพวกเขาพระเยซูได้เปลี่ยนแปลงความนึกฝันและความหวังของพวกเขาไปในทางที่พวกเขาไม่นึกฝันพระเยซูเสด็จมาบังเกิดเป็นมนุษย์โดยบิดามารดาของพระเยซู พระเจ้าทรงใช้ทูตสวรรค์มายังเมืองหนึ่งในแคว้นกาลิลีชื่อนาซาเรตให้ไปหาหญิงพรหมจารีคนหนึ่งที่มั่นไว้กับชายที่ชื่อว่าโยเซฟซึ่งเป็นคนในเชื้อพระวง์ของดาวิดญิงพรหมจารีนั้นชื่อมารีทูตสวรรค์มาหานางแล้วบอกกับนางว่าเธอผู้ที่พระเจ้าโปรดปรานมาก จงชื่นชมและยินดีเถิดองค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตยอยู่กับเธอมารีก็ตกใจเพราะคำพูดนั้นและรำพึงว่าคำทักทายมีความหมายว่าอย่างไรแล้วทูตสวรรค์จึงกล่าวแก่เธอว่ามารีเอย๋ยอย่ากลัวเลยเพราะเธอจะเป็นผู้โปรดปรานเธอจะตั้งคันและคลอดบุตรชาย จงตั้งชื่อบุตรคนนั้นว่าเยซูบุตรนั้นจะเป็นใหญ่และจะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้าสูงสุดองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นพระเจ้าจะประทานบัลังของดาวิดบรรพบุรุษของท่านให้แก่ท่านและท่านจะครอบครองพงพันธุ์และแผ่นดินของท่านจะไม่มีวันสิ้นสุดเลย มารีจึงพูดกับทูตสวรรค์องค์นั้นว่าเหตุการณ์นั้นจะเป็นไปได้อย่างไรเพราะข้าพเจ้ายังไม่เคยหลับนอนกับชายใดเลยทูตสวรรค์จึงตอบกับนางว่าพระวิญญ,ญาณบริสุทธิ์จะเสด็จลงมาเหนือเธอและฤทธิดเดชของผู้สูงสุดจะปกป้องเธอเพราะฉะนั้นองค์บริสุทธิ์ที่เกิดมานั้น จะได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้าอย่างเช่นถึงแม้นางอาริซาเบตญาติของเธอจะชาราแล้วก็ยังตั้งคันมีบุตรชายหรือบัดนี้นางนั้นที่เขาถือว่าเป็นหญิงที่เป็นหมันก็ตั้งคันได้หกเดือนแล้วเพราะว่าไม่มีสิ่งใดที่พระเจ้าทรงทำมิได้ มารีจึงตอบกล่าวว่าข้าพเจ้าเป็นทาสของพระองค์พระผู้เป็นเจ้าข้าพเจ้าพร้อมที่จะทำตามคำของท่านและแล้วทูตสวรรค์ก็จากนางไปการประสูติของพระเยซูคริสต์มารีผู้เป็นมารดาของพระเยซูนั้นเดิมโยเซฟได้สู่ขอมั่นกันไว้แล้ว ก่อนที่จะได้อยู่กินด้วยกันก็ปรากฏว่ามารีได้ตั้งคันและด้วยพระเดชพระวิญญาณพระบริสุทธิ์แต่โยเซฟคู่มั่นของเธอเป็นคนชอบธรรมไม่ต้องการแพร่งภายความเป็นไปของเธอและต้องการจะถอนมั่นเสียลับๆแต่เมื่อโยเซฟยังคิดเรื่องนี้อยู่ดังนั้น ก็มีทูตสวรรค์องค์หนึ่งของพระองค์พระผู้เป็นเจ้ามาปรากฏแก่โยเซฟในความฝันว่าโยเซฟบุตรดาวิดท่านอย่าได้กลัวที่จะรับมารีมาเป็นภรรยาของท่านเลยเพราะว่าผู้ที่ปฏิสนธิในคันของเธอนั้นเป็นโดยเดชะพระวิญ,ญญาณพระบริสุทธิ์เธอจะให้กำหนดบุตรชาย และจงเรียกนามท่านว่าเยซูเพราะว่าท่านจะทรงช่วยชนชาติของท่านให้รอดจากบาปของพวกเขาทั้งนี้เกิดขึ้นเพื่อที่จะให้สำเร็จตามพระวจนะของพระผู้เป็นเจ้าซึ่งตัดผ่านทางผู้เผยพระวจนะว่าญิงพมจารีคนหนึ่งจะตั้งครันและคลอดบุตรชายคนหนึ่ง และเขาจะเรียกนามของท่านว่าอิม,มานูเอลและเมื่อโยเซฟตื่นขึ้นก็ทำตามคำพูดของทูตสวรรค์ของพระองค์พระผู้เป็นเจ้าสั่งนั้นคือได้รับมารีมาเป็นภรรยาแต่ไม่ได้มีเพศสัมพันธ์กับเธอจนกว่าจะให้กำเนิดบุตรชายแล้วและโยเซฟเรียกนามของบุตรนั้นว่าเยซู การประสูิของพระเยซูอยู่มาคราวนั้นมีการรับสั่งจากจัก,กรพรรดิออกัสตัสให้จดทะเบียนสัม,มโนโครเรือนทั่วทั้งแผ่นดินนี่เป็นครั้งแรกที่มีการจดทะเบียนซัม,มโนโครเรือนเกิดขึ้นในสมัยที่คิรินิอัสเป็นเจ้าเมืองซีเรียคนทั้งหลายต่างก็ไปจดทะเบียนที่เมืองของตน โยเซฟก็เดินทางจากเมืองนาซาเรสแคว้นกาลิลีไปยังเมืองของดาวิดชื่อเบธเลเฮมในแคว้นยูเดียด้วยเพราะว่าเขาเป็นวงวานและเชื้อสายของดาวิดเขาไปจดทะเบียนพร้อมกับมารีหญิงที่เขามั่นไว้และกำลังตั้งครันในขณะที่ทั้งสองอยู่ที่นั่นก็ถึงเวลาที่มารีจะคลอดบุตร นางจึงคลอดบุตรชายหัวปีเอาพระอ้อมพันและวางไว้ในรางยาเพราะว่าไม่มีที่ว่างในโรงแรมสำหรับพวกเขาคนเลี้ยงแกะและทูตสวรรค์ในแถบนั้นมีพวกคนเลี้ยงแกะอยู่กลางทุ่งกำลังเฝ้าฟูงแกะของพวกเขาในเวลากลางคืนและมีทูตสวรรค์องค์หนึ่ง ของพระผู้เป็นเจ้ามาปรากฏแก่พวกเขาและพระรัศมีของพระองค์พระผู้เป็นเจ้าส่องร้อมรอบพวกเขาและพวกเขาด้ยกลัวยิ่งนักทตสวรวั์องค์นั้นได้กล่าวกับพวกเขาทั้งหลายว่าอย่ากลัวเลยเพราะเรานํำข่าวดีมายังพวกท่านเป็นความยินดียิ่งนักที่จะมาถึงพวกท่านทั้งหลายเพราะว่าวันนี้ พระผู้ช่วยให้รอดของพวกท่านคือพระคริสต์องพระผู้เป็นเจ้ามาประสูติที่เมืองของดาวิดนี่จะเป็นหมายสำคัญสำหรับพวกท่านคือท่านจะพบกุมารน,นั้นพันพระอ้อมนอนอยู่ในรงังญ้าในทันใดนั้นชาวสวรรค์หมู่หนึ่งมาปรากฏอยู่กับทูตสวรรค์องค์นั้นร่วมสรรเสริญพระเจ้าว่าพระสิริ จงมีแด่พระเจ้าในที่สูงสุดส่วนบนแผ่นดินโลกสันติสุขจงมีท่ามกลางมนุษย์ทั้งหลายที่พระองค์โปรดปรานนั้นเมื่อทูตสวรรค์เหล่านั้นไปจากพวกเขาขึ้นสู่สวรรค์แล้วบรรดาคนเลี้ยงแกะก็พูดกันว่าให้เราไปยังเมืองเบเลหฮัมดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามที่พระองค์พระผู้เป็นเจ้าแจ้งกับเราเขาก็รีบไป แล้วพบนางมารีกับโยเซฟและพบพระกุมารนั้นนอนอยู่ในรางหญ้าเมื่อพวกเขาเห็นแล้วจึงเล่าเรื่องที่พวกเขาได้ยินถึงกุมารนั้นคนทั้งหลายที่ได้ยินก็ประหลาดใจเกี่ยวกับเรื่องที่คนเลี้ยงแกะบอกกับพวกเขาส่วนนางมารีก็เก็บสิ่งเหล่านั้นไว้รำพึงอยู่ในใจบรรดาคนเลี้ยงแกะ จึงกลับไปถวายพระเกียรติและสรนเสริญพระเจ้าสำหรับเหตุการณ์ทุกอย่างที่ได้ยินและได้เห็นที่กล่าวไว้กับพวกเขา